เอาเลย เอ้ยได้แล้วเว้ยไป
ไปเลยไปเลย อย่าแรงมากเดี๋ยวกูเปียก
ตอนนี้เวลากี่โมง9 โมงแล้ว4 นาที วันที่ เท่าไหร่วะ
3
3 ธันวาคม
6
6
เออ
เราจะไปผาตัดกันเขาค้อเพชรบูรณ์ ไป
ลุย ตอนนี้ถึงทางเข้าหมู่บ้านเข็กน้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงทางเข้า ผาตัดแล้วนะคะ
ตัดก็เอามาอยู่ มันสั่นจริงนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน มันสั่นจริงๆนะท่านผู้ชมทุกท่านถ้าเกิดทุกท่านได้ลองมันสั่นจริงๆมันสุดยอด ต้องลองครั้งหนึ่งในชีวิต มันลำบากลำบน สั่นจริงนะพี่น้อง ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก
ซ้าย ซ้าย
เพียงน้ำพล พอสว่างรุ่งสางก็โอ้ยสัตว์เกินไปขวาทางขวาทางซ้ายเออทางซ้ายใช่ไหมเออแล้วก็ไปขวา ดูสิพี่น้องเอ้ยพี่น้อง แซ่บๆนะ จับกล้องจับกล้องถ่าย
เรียบประเรียบประ ไปเลย
โอ้ย ชิบหาย มันจะจอดก็ไม่บอก
ตอนนี้เราก็ถึง
ลันงัว
ลานวัวกันแล้วนะ
ลันงัว
กว่าจะถึงมาได้กว่าจะผ่านอุปสรรคมาได้
เหนื่อยนะพี่น้อง
ลันงัวแล้วใช่ไหม
เฮ้ย ดูตากล้องครับพี่ตากล้องเขาเป็นอย่างนี้แหละ น่าจะเอารองเท้าดีๆมา พี่น้องดูเท้าผมดิ ข้างล่าง เหนื่อยนะเนี่ยมือสั่นเนี่ย
มาเลยมาเลย
ไปนิดนึงขวาหน่อยขวาหน่อยขวาขวา ไปเลย ซ้ายซ้ายซ้ายโอเค ขวาอีกขวาอีก
ฮาฟูเลยฮาฟู
ลงแล้วขวา ขวาขวาหักขวาไว้
โอ้ยได้อยู่ไปเลย
ไปเลยซ้ายซ้ายซ้าย เป็นหินนะ
ดูหินดิพี่
เป็นหินนะ ไป ขวาขวานิดนึง นั่นแหละ ซ้ายซ้ายซ้าย ขวานิดนึงขวานิดนึง ไปเลยไปไปเลย เอา เลยขวาเลยเพื่อนยาวๆนี่เหรอ
ซ้ายซ้าย
ขวาหักขวาไปเยอะ
หัก หักซ้ายหักซ้าย
ลงมาเลย
ไปอีกเอาเลย โอ้
ขึ้นข้อมอ่ะขึ้นข้อมอันนี้
ไปด้วย ของไม้ด้วย
เออ โอ้ย
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่ติดล็อกไม่ติดล็อก
อย่าแรงมากเดี๋ยวกูเปียก
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยช้า เออนั่นแหละ
ยาว
ต้องลงไหมเนี่ย
ลงเลยครับผม
พี่น้องครับ ผมจะได้เดินเท้าแล้ว อู้นี่นะ อู้นี่นะ
นี่แหละ นี่ไง
ไปพี่น้อง ผมนึกถึงเพลงขึ้นมาเลย จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ ฉีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้ากะเว้าบ่ได้นะ จนมาพอกับเขา แล้วก็อะไรต่อจำไม่ได้ เขาเรียกว่าเหนื่อยเล่นๆเขาเรียกว่า แกล้ง เกือบตายเกือบตาย เอาเลย
เนี่ยตรงที่หายตรงนี้แหละ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บ ฉีกบ่มีมองเย็บหัวใจ เว้ากะเว้าบ่ได้ จนมาพอจังจัง
ซ้าย
เอาละหนึ่งสองสาม
ซ้าย
จนมาพอจังจัง นี่เห็นนี่
ฟรีไงล้อฟรีไงล้อฟรี
หอมเลย ลมเพลมพัด ร้องขับการเป็น น้ำโอ้ โหขึ้นยากจังเนี่ย โอ้ตายเกือบตายแล้ว 10 ล้อใช้10 ล้อขึ้น มีคนโหดเลยพี่ โอ้ย คนโหดเลยพี่ ครับนี่คือผาตัด นี่มันเนินเทเลทับบี้นี่หว่า โอ้ยขี้แตกเลย
อยู่ไหนอะ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล มีรถมาข้างหลังคันนึงครับ เข้ามาด้วยผม
เรามาทางนี้ไง
ใช่เลย
ถามเขาดิ
โอ้เรามาทางนี้
ไม่ใช่
ขวาขวา
เรามาทางนี้
จำไม่ได้ว่ะ
เรามาทางไหนวะ ไม่ไกลค่ะอีกนิดเดียว
ทางไหนวะเนี่ย
ไม่ไกลแน่นะ
<laughs>
2 โล
ทางนี้
ถาม
ทางนี้น่าจะง่ายหรือมาทางไหน
ลืมไปแล้วครับ
มาทาง
ทางหน้าป่ะ
ทางนี้น่าจะทางยาก
เราจะยากเดี๋ยวเรารถยนต์น่ะเรารถยนต์ต้องยากๆเดี๋ยววะ
ลืมว่ะเออใช่ใช่ทางนี้ที่เป็นหินน่ะ
อ๋อแล้วแต่พี่ มาทางไหนครับลืมไปแล้ว
แล้วแต่กู
โอ้ย เขากำลังลง
บอกกูทำไมเงืองขึ้นมาเนี่ย
กดไม่แน่นเลย
มาพี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้ว
กลับไม่แน่น
ไม่เกี่ยวกูต้น
โอ้
โอ้โหต้น โอ้ยยากยากยากเลยล่ะน้ำ ทุกอย่าง
เดี๋ยว
ที่มันลงมาได้ บีมบอกลาเลย
โอ้ย
โอ้โหยากเลยบีมเอ้ยอยู่งั้นจะพักเถอะเพื่อนถ่ายบีมก่อน
อะไรวะเนี่ย บอกกูเลย
เป็นไร
บอกกูเลย
จากนักท่องเที่ยวสู่
เดี๋ยว
ผู้ประสบภัย
จับของมือแล้ว
อย่าขอให้กูหน่อยวะ
สนุกอยู่ ขยะปะวะ หนึ่งสองไป
เฮ้ย
ไป
หนึ่งสองเฮ้ย
ไม่ลง
เอ้า
กดก่อนอะกดก่อนไหม
หนึ่งสอง ลงไหม
ลงแล้ว
ชิวๆ อุ้ยตะกึกตะกัก เราจะติดตรงไหนนะอายเขานะ บอกเลย เจ็บไหล่แล้วโอ้ ต้นไม้ต้น
หักขวา
ไม้
ไม้ไม้
ต้นไม้ต้นไม้
ไปเลย โอ้ ไปไปไป อ๋อ โอ้ยพี่ขอนไม้ โดนไปแก๊กนึงเลย ได้ไหม ไป ก็มาทางนี้นะหักล้อมาทางนี้ หักล้อมาทางนี้ ขวาเลยนะขวาหน่อย ขวาขวายาวเลย ขวายาว
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยอีกแล้ว
ไป
อุ้ยต้น ได้อยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสบายยืดกับเนินที่ผ่านมา บ๊ายบายพี่บ๊ายบาย
เออเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้อง
เอ้ยโหสวยสวยสวย
ขวาขวา ขวา ขวาเสร็จหักซ้าย
โอ้ยเสียวเว้ย
แล้วก็มาซ้าย